เป็นอะไรพี่ถึงถึงปิด
ไอ้รื้อกระเบื้องทำใหม่ค่ะ
อ๋อรื้อกระเบื้องทำใหม่ อืม ตัวเก่ามันเป็นอะไรครับ มันแตกเหรอ
มันไม่สวยค่ะ มันพอดีคนขึ้นเยอะแล้วมันหน้ากระเบื้องมันนั่น
อ๋อ
มันเป็นรอยค่ะ
ครับครับ
ก็เลยรื้อออก
นี่ครับ ถ้าเราถ้าเรามองจากฝั่งนี้เราก็จะเห็นตัวสกายวอล์กยื่นออกมานะครับ เป็นโครงสร้างสีเหลืองเหลืองส้มนะครับ ตรงนี้ที่เราที่พักออกมานะครับ หรือว่าจากทางแยกที่เข้ามาวัดผาตากเสื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะไปที่อำเภอสังคมนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงถนนตรงนี้นะครับ เป็นถนนเส้นรอบไปนี่ก็จะไปเข้าสู่อำเภอสังคมนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับ ที่มีน้ำเป็นสีฟ้าทะเลเลยนะครับ เห็นไหมความใสทุกท่านมองสังเกตดูจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมใสจนเห็นทุกอย่างในพื้นดินนะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับรายการ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับ จะพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดผาตากเสื้อนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีสกายวอล์กนะครับที่สามารถดูวิวได้ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกแต่ว่าวันนี้เรามาสายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูแบบคร่าวๆกันก่อนว่าสถานที่นี้มีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าไปนะครับ อีกประมาณ ห้ากิโลกว่าๆนะครับ ก็จะถึงนะครับมิสเตอร์ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาที่วัดผาตากเสื้อนะครับ ซึ่งเป็นวัดโด่งดังนะครับ ในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีสกายวอล์กนะครับ พร้อมกับเป็นวัดด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของวิวสวยๆให้เราได้ดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่าสถานที่นี้มีอะไรให้เราดูบ้าง แล้วก็จะสวยงามขนาดไหนตามที่เขาล่ำลือกันมาไหมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูครับ let's go อ่ะโอเคนะครับสำหรับรายการ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาที่วัดผาตากเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นวัดนะครับที่โด่งดังในจังหวัดหนองคายที่อยู่ในตัวอำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยครับก็จะเป็นเส้นทางที่เราเดินทางมานะครับ ก็ออกจากถนนใหญ่นะครับเลี้ยวเข้ามาประมาณสักสิบกิโลเมตรได้นะครับ ก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแล้วก็สลับไปกับเนินเขาสลับกับที่ราบนะครับ แล้วก็เดินทางเข้ามาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่ตรงนี้นะครับที่จอดรถของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่บอกเลยว่า สองฝั่งนะครับ จอดได้ประมาณสักรองรับได้ประมาณสัก สามสิบ นะครับ แล้วก็จะมีข้างในเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เป็นเทศกาลเนี่ยคนจะมาเยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของลานจอดรถนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ อยากจะเที่ยวแล้วก็อยากจะรู้ว่า ลานจอดรถเป็นยังไงอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ว่าบรรยากาศในวัดผาตากเสื้อแห่งนี้นะครับ จะสวยงามตามที่เขาล่ำลือกันมาหรือเปล่านะครับ
ไปดิพากันไปไหว้ที่ทาง
อ่า ระหว่างสองฝั่งนะครับ ก็จะมีเป็นป่านะครับ เป็นป่าค่อนข้างที่จะ อ่า อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่ตรง หน้าประตูที่เขาจะให้ขึ้นไปดูบรรยากาศบนวัดแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ห้ามรถทุกชนิดเข้าหรือว่าขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของอ่า บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับ เป็นพวกขันห้า เป็นพวก อ่าบายสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ถือมาก็ ขึ้นไปข้างบนได้เลย แล้วมีป้ายตรงนี้ด้วยนะ โอเคครับ เมื่อเราเดินทางเข้ามาในวัดผาตากเสื้อแห่งนี้นะครับ ด้านขวามือของทุกท่านนะครับ ถ้าเราเดินทางเข้ามานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นบายสี เป็นธูปเทียนนะครับ แล้วก็เป็นอ่าอ่าบูชาธูปดอกไม้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นป้ายวัดผาตากเสื้อนะครับ และที่ด้านหลังที่ผมได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพระศิวลีนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นวัดนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไหว้พระศิวลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปวัด นะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากว่าจะมีการไหว้แล้วก็ยังมีในส่วนของน้ำมันตะเกียงให้เราเติมด้วยขวดละยี่สิบบาทนะครับ ทีนี้ทางเดินขึ้นนะครับ มันจะมีทั้งเดินทางเดินขึ้นแบบบันได แล้วก็ทางเดินขึ้นแบบทางลาบนะครับ เดี๋ยวเราไปทางขึ้นบันไดดีกว่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ หรือว่าสุขานะครับ อ่า นี่ครับ นี่เราก็จะเดินทาง ขึ้นทางบันไดนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งทางราบนะครับ อ่า
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเลยแล้วก็จะมีโซนนู้นอีก
มันมีแค่นี้
ใช่ อันนี้ก็อีกโซนนึงแต่ฝั่งนู้นจะมีตรงโขดหิน
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ <coughs> นี่ครับ ถ้าเรา ถ้าเรามองจากฝั่งนี้เราก็จะเห็นตัวสกายวอล์กยื่นออกมานะครับ เป็นโครงสร้างสีเหลืองเหลืองส้มนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดลงไปที่ไหนก็สักแห่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวที่ชมวิวจากตัวสกายวอล์กได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิวจุดชมวิวจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นในโซนของถนนที่ออกจาก ที่เราที่พักออกมานะครับ หรือว่าจากทางแยกที่เข้ามาวัดผาตากเสื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะไปที่อำเภอสังคมนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงถนนตรงนี้นะครับ เป็นถนนเส้นรอบไปนี่ก็จะไปเข้าสู่อำเภอสังคมนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ มองจาก จุดสกายวอล์กนะครับของวัดผาตากเสื้อนะครับก็ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตัวสกายวอล์กแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทางวัดเขานะครับทำการต่อเติมนะครับ แล้วก็มีการซ่อมแซมอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะมีอันตรายต่อนักท่องเที่ยวก็เลยปิดปรับปรุงนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปข้างในสกายวอล์กได้นะครับ ซึ่งตัวสกายวอล์กที่ที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็ลักษณะของการสกายวอล์กก็อาจจะเดินออกไปประมาณสัก สิบเมตรได้นะครับ ก็จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูใกล้ นี่ครับ พี่ๆเขาก็กำลัง ซ่อมแซมต่อเติมอยู่นะครับ มันเป็นอะไรพี่ถึงถึงปิด
ไอ้รื้อกระเบื้องทำใหม่ค่ะ
อ๋อรื้อกระเบื้องทำใหม่
ค่ะ
อืม
พอดีว่าตัว
ตัวเก่ามันเป็นอะไรครับ มันแตกเหรอ
มันไม่สวยค่ะ มัน พอดีคนขึ้นเยอะแล้วมัน หน้ากระเบื้องมันมัน
อ๋อ
มันเป็นรอยค่ะ
ครับครับ
ก็เลยรื้อออกปรับปรุง
อืม
แล้วก็ขยายตัวนี้ออกมาอีกหน่อย
ครับ ที่เขาบอกว่าทางวัดเขานะครับรื้อกระเบื้องทำใหม่เนื่องจากว่ามันมีรอยแล้วก็มันไม่สวยด้วยนะครับ ก็เลยทำใหม่ ตัวใหม่นี้ก็จะกลายเป็นสีดำอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือปูแล้วค่ะ แล้วทีนี้
อ๋อ ตัวเก่าเป็นสีอะไรครับ
สีดำค่ะ
สีดำเหมือนกัน
แต่ตัวนี้เขาจะเพิ่มเติมมีม้านั่ง แล้วก็มีกระเบื้องสีสีดำที่ขอบแล้วก็สีแดงอยู่ตรงกลาง
อ๋อ ตัวนี้จะเพิ่มเติมม้านั่งแล้วก็มี มีอะไรนะครับ
กระเบื้องด้านข้างจะปูสีดำแล้วตรงกลางจะปูสีแดง
อ๋อ ก็คือกระเบื้องสองสีเป็นลายหินเป็นสีดำกับสีแดง
แล้วก็มีหินลายหิน
อ่า แล้วก็จะมีที่มานั่งให้ด้วย อ๋อ อันนี้นะครับก็คือ เป็นตัวอัปเดตนะครับ ประจำ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ในเรื่องของถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางมาเที่ยวที่วัดผาตากเสื้อหรือว่าสกายวอล์กวัดผาตากเสื้อเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ก็มาบูชามาทำบุญร่วมสร้างศาลานะครับ อนุโมทนานะครับ นี่ครับเขาบอกว่าขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างพระอุโบสถ แล้วก็หล่อรูปหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับ และพระสาวกพร้อมหลวงปู่เพชรปะทีโปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างศาลาอยู่นะครับ พร้อมกับตอนนี้กำลังปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับ พร้อมกับตัวสกายวอล์กด้วย ตัวสกายวอล์กที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ห่างจากตัวนะครับ โครงสร้างนะครับ ออกไปเป็นตัวกระจกเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก สิบ เมตรได้นะครับ ยื่นออกไปจากตัวหน้าผานะครับ ยื่นออกไปจากตัวหน้าผาตรงนี้นะครับ ยื่นออกไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ตีวงโค้งกลับคืนมาไปอยู่ฝั่งนู้น จะเข้าฝั่งนู้นออกฝั่งนี้ จะเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนู้นก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้ก็ขอพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับ วัดผาตากเสื้อ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.